สวัสดีค่ะน้องๆ ฮัลโหล สำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ พี่ครูพี่นันเนาะ วันนี้พี่จะมาอัปเดตข้อสอบ BMAT นะ Section 1 นะคะ ของปี 2020 อ่ะพอมันมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง อ่ะ อีกทีนึงนะคะ มาอัปเดตข้อสอบ BMAT Section 1 ของปีนี้ 2020 นะคะ เฉพาะ วันนี้เราเริ่มกันที่ part 1 ที่เป็น problem solving ก่อนเนาะ และเดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาไลฟ์อีกส่วนหนึ่งที่เหลือนะคะ ก่อนอื่นนะคะ หัวข้อของแป๊บนึงนะ โอเคป้าว่าแล้วป้าคลิกเร็วนะคะ ประเด็นคืองี้ค่ะ ถ้าใครพอจะติดตาม BMAT อยู่แล้วเนี่ย ก็จะรู้ว่าสำหรับในปี 2019 นะ 2019 เนาะ สมัยก่อน อันนี้หนูไม่ต้องซีเรียสนะคะ ถึงตัวจะเล็กก็ไม่ต้องสนใจ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ใช้แล้ว ประเด็นคือ part ที่เป็น section 1 ที่เป็น aptitude and skills เนี่ย สมัยก่อนเนี่ย ก็จะใช้เวลา 60 นาทีใช่ไหมแล้วก็จะสอบแบบมีข้อสอบ 3 ประเภทด้วยกัน ก็คือ 1 problem solving 2 understanding argument และ 3 data analysis and inference นะ แบ่งเป็น 35 ข้อ ทั้งหมดรวม 35 ข้อภายในเวลา 1 ชั่วโมง แต่สิ่งที่จะบอกคืองี้ค่ะ ตั้งใจฟังให้ดีทุกคนนะคะที่ดูไลฟ์กันอยู่นี้ คือว่าสำหรับปี 2020 นะ ฟังนะ ปีนี้นะคะทุกคน ปี 2020 นี้ Section 1 ของ BMAT เนี่ย จะไม่มี Data Analysis and Inference อีกต่อไปแล้ว โอเคนะ จะเหลือข้อสอบเฉพาะ problem solving กับ understanding argument เท่านั้น อ่ะ งั้นมาดูกันว่าปี 2020 เป็นอย่างไร โอเค อ่ะ ทีนี้มาดูแล้วปี 2020 นะคะ อย่างที่พี่บอกเนาะ เราจะเหลือแค่ problem solving กับ critical thinking เขาเรียก critical thinking แต่น้องไม่ต้องกังวลเพราะ critical thinking เปรียบเสมือน understanding argument นั่นเอง นึกออกปะคะ ดังนั้นน้องไม่ต้องกังวล มันเหมือนเดิม เปลี่ยนชื่อใหม่เฉยๆ แต่เอาเป็นว่าก็คือจะเหลืออยู่ 2 skill เท่านั้น ก็คือ problem solving กับ understanding argument โอเคนะ ทีนี้มีอะไรที่เปลี่ยนไปอีก โอเคเนาะ จากเดิมน้องจะเห็นว่า 1 ชั่วโมงหรือ 60 นาทีนั้น ของเก่ามี 35 ข้อใช่ไหมคะ ข่าวดีค่ะ ก็คือว่า ปีใหม่นี้ 2020 BMAT เนี่ย ที่ตัด Data Analysis Inference ทิ้ง จะเหลือเพียง 32 ข้อค่ะ 32 ข้อก็แปลว่าน้องมีเวลาในการทำแต่ละข้อโดยเฉลี่ยเยอะขึ้นเนาะ ก็ประมาณแบบ 2 นาที จริงๆไม่ถึงเนาะ นาทีนิดๆเกือบ 2 นาที แต่เอาเป็นว่าก็บริหารจัดการเวลาให้ดีกันละกันนะคะ problem solving จะมี 16 ข้อ แล้วก็ understanding argument หรือที่เขาเรียกกันใหม่ว่า critical thinking ซึ่งก็เหมือนเดิมเนาะ จะมี 16 ข้อเท่ากันค่ะ ปุ๊บแป๊บหนึ่งเนาะ ทีนี้คะแนน BMAT เนาะน้องก็จริงๆแล้วว่าสำหรับในช่วง5 กันยาหมายถึงว่ามันมี 2 รอบใช่ไหมคะ 5 กันยากับ 14 พฤศจิกายนเนี่ยในปีนี้เนี่ยน้องเนี่ยจะต้องเลือกสอบได้เพียงแค่ครั้งเดียวรอบใดรอบหนึ่งขึ้นอยู่กับความพร้อมนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีรวบรวมคะแนนไว้ให้แล้วว่าแต่มหาวิทยาลัยเป็นยังไง อันนี้พี่ไม่อยากให้น้องโฟกัสมากใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวเราค่อยว่ากันเนาะคะแนนที่แต่ละที่หรือโดยปกติควรจะได้เท่าไหร่เนี่ยอาจจะต้องรอ สกอร์ของ BMAT ออกว่าเทียบแล้วเป็นเท่าไหร่ ซึ่งเมื่อไหร่เราทราบเราจะรีบมาอัปเดตให้น้องนะคะ อ่ะทีนี้มาดูกันในรายละเอียดเนาะ Overview พี่ขอย้ำอีกทีนะคะสำหรับปี 2020 เด็กน้อยเมื่อกี้ถ้าใครมองไม่เห็นตัวเล็กอันนี้แหละของจริงสำหรับปี 2020 สิ่งที่เปลี่ยนไปนะคะ ก็คืออย่างที่พี่บอกนะคะ จากเดิมนะเอางี้ดีกว่าเรียงไปตามข้อแล้วกันนะคะ มันเป็น multiple choice เหมือนเดิม ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็สมัยก่อน choice อาจจะมี 4 ข้อ 5 ข้อ ยันแบบ 7 ข้อยังมีเลย A B C D E F G อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาก็แอบแพลมมาแล้วนะคะว่ามันจะเป็น 5 choice แต่อันนี้ก็ไม่ต้องกังวลค่ะ มันก็ไม่ได้กระทบอะไรกับน้องนะคะ น้องก็เคยเจอ ถ้าเคยลองทำข้อสอบเก่าก็จะรู้ว่าทำได้อยู่แล้วนะคะอีกอันนึงอย่างที่พี่บอกนะคะ part ใหม่ที่เขาเรียกว่า critical thinking นะ จริงๆ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ มันคือ understanding argument ดีๆนั่นเองนะคะ ดังนั้นถ้าใครเคยสอบแล้วนะคะ ก็ รู้แล้วว่ามันก็คือเหมือนเดิมนั่นเอง โอเคนะคะ ทีนี้ถามว่า part ที่เป็น critical thinking หรือ understanding argument นั้น เวลาเขาทดสอบเขาทดสอบอะไร จริงๆ มันคือตรรกะค่ะ วัดตรรกะของน้องนะคะ แล้วก็สิ่งที่น้องจะเจอคือข้อสอบจะเป็น text ค่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเนาะ ในขณะที่ problem solving นะคะก็คือเหมือนปัญหาเชาวน์นะคะ จะมีการคิดเลขอะไรอย่างนี้ คล้ายๆความถนัดแพทย์ที่น้อง รู้จักกันอยู่นะคะ ก็จะมีพวก diagram table นะ เป็นตารางอะไรอย่างเงี้ย มีรูปบ้าง บางทีก็เป็น text ล้วนก็มี โอเคนะคะอ่ะ ทีนี้ อีกนิดนึงเหมือนเดิม อันนี้ย้ำอีกทีเนาะ ย้ำอีกทีนะคะ ต่อไปนี้เนี่ยภายใน 1 ชั่วโมงเนี่ยน้องจะเจอแค่ 32 ข้อเท่านั้นเองจากเดิม 35 เนาะ น้องก็จะมีเวลาทำเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็อย่าลืมแบ่งเป็นอะไรคะ แบ่งเป็นข้างล่างเขียนไว้ให้แล้วนี่นาอีกทีละกัน 16 ข้อที่เป็น problem solving กับอีก 16 ข้อรวมเป็น 32 ของ critical thinking นะ ถ้าเกิดน้องจะเรียก CT หรือบางครั้งพี่เรียก understanding argument นะคะโอเคเนาะ ทีนี้ถามว่าโดยปกติแล้วนะคะถ้าเกิดตอนนี้ไม่มี data analysis and inference ถามว่าปี 2020 เนี่ยเขาแบ่งมีความยากง่ายของข้อสอบไหม ลำดับความยากง่ายของสอบจะเรียงค่ะ จะค่อนข้างเรียงนะ ฟังพี่ทางนี้ก็คือว่าส่วนใหญ่ข้อแรก ๆ จะง่ายเนาะ แล้วก็จะเพิ่มลำดับความยากขึ้นไป เรื่อยๆเรื่อยๆ โดยประมาณโดยประมาณ โอเคนะคะ ทีนี้ถามว่าพี่นันครับ แล้ว problem solving กับ understanding argument หรือ critical thinking เนี่ย เราจะเจอยังไงอะครับ คือ 16 ข้อ 16 ข้อเนี่ย เขาจะไม่ได้แบ่งกันแยกขาด เขาก็จะสลับไปสับมานึกออกปะคะ โจทย์ข้อที่ 1 อาจจะเป็น problem solving ข้อที่ 2 เป็น critical thinking ก็สลับกันไปอย่างเงี้ย แทรกไปแทรกมานะ intersperse ก็คือแทรกกันไปแทรกกันมา throughout the test นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกเรียงตามลำดับความยากนะคะ ก็ข้อจากง่ายไปยากนะ ทีนี้อีกนิดนึงย้ำนะคะสำหรับน้องที่แบบอาจจะแบบไม่รู้ก็คือว่าสำหรับ part ที่เป็น BMAT Section 1 เนี่ย ห้ามเอาเครื่องคิดเลขเข้านะคะ ห้ามใช้ โอเค not permitted อ่ะ ทีนี้ แป๊บนึงนะคะ งั้นมาดูแล้วกันนะ หลังจากเรา overview เรียบร้อยแล้วเรามาดูประเภทโจทย์ละกันสำหรับคนที่แบบน้องที่มันไม่เคยคุ้นเคยเลยนะคะว่า problem solving เป็นยังไงอ่ะอย่างที่พี่บอกแต่ต้นเทปนะคะ เอ้ยไม่ใช่ต้นเทป ตั้งแต่ต้นรายการนะคะ ก็คือว่าน้องขาวันนี้เราจะรีวิวนะคะเป็น 2 ส่วนนะคะ วันนี้เราจะแค่ส่วนเดียว วันนี้จะมีแค่ problem solving โอเคเนาะแล้วคราวหน้ามาติดตาม part ที่เป็น critical thinking กันละกันนะคะอ่ะมางั้นวันนี้เรามาดูกันนะ ตัวอย่างข้อสอบของ problem solving เป็นยังไงบ้างอ่ะใจเย็นๆที่รัก ประเด็นคืออย่างนี้ค่ะ สิ่งที่ BMAT เขาวัดก็คือน้องสามารถมีความสามารถในการเลือกข้อมูลที่เป็นประโยชน์ได้หรือเปล่า เขาเรียกว่า relevant selection สมัยก่อนเขาจะเรียกว่า select information อะไรประมาณนี้ select relevant information ดังนั้นไม่ต้องกังวลค่ะ แนวข้อสอบเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนชื่อใหม่แค่นั้นเองนะคะ พูดง่ายๆก็คือ ถ้าน้องจะเป็นหมอ น้องจะมีความสามารถในการแยกแยะข้อมูลที่จำเป็นจากข้อมูลล้านแปดที่น้องได้ โอเคเนาะอ่ะ ทีนี้ลองมาดูตัวอย่างนี้ไปเลยพร้อม ๆ กันละกัน อ้าวลองสิ่งแรกนะคะที่เราอ่านก็คือ who คำถามเนาะ who qualifies for a bonus ใครกันเนาะที่แบบ เฮ้ย สมควรที่จะได้โบนัสตามแน่นอนตามอะไรคะ เนี่ย การที่จะได้โบนัสจะต้อง fulfill certain criteria จะต้องเห็นปะคะ มีเงื่อนไข มีเกณฑ์ที่น้องจะต้องผ่าน ดังนั้นน้องก็รู้แล้วว่าต้องดูว่าใคร แล้วก็มีชื่อคนเห็นปะดังนั้นน้องรู้แล้วว่าพวกนี้คือชื่อคนที่น้องจะต้องตรวจว่าเฮ้ยจะได้ไหมเนาะ แล้วยังไงก็ต้องเทียบกับเกณฑ์ถูกปะคะ ทีนี้ใจเย็นๆ เวลาเราดูเนี่ยเราเห็นละ ดูว่าแต่ละคนก็ให้คะแนนเป็นอะไร 1 attendance คือการเข้าร่วมใช่ปะก็คงเข้าทำงานเนาะ over production target อีกอันคือ product accepted ก็คืออาจจะทำงานเป็นชิ้นๆ ก็คือสินค้านั้นได้รับแบบไม่ได้โดนตีกลับหรือว่าทำแล้วแบบ ใช้ได้เต็มร้อยอย่างนี้นะ แล้วน้องมาดู criteria ค่ะ แบ่งเป็น 2 ส่วน 1,000 กับ 500 โบนัส ทีเนี้ยน้องดูถ้าเป็นอย่างเงี้ยน้องจะรู้ว่า 500 โบนัสเนี่ยเป็นเกณฑ์ที่ต่ำกว่าน้องดูไวๆ เห็นปะดังนั้นเงื่อนไขของข้อนี้คือน้องแทบไม่ต้องสนใจอันข้างบนเลย เพราะเป็นเงื่อนไขที่สูงกว่านึกออกปะคะเขาไม่ได้ถามว่าโบนัส 500 หรือ 1,000 แต่ถามใครได้โบนัส ดังนั้นขอน้องได้แค่ โบนัสไออันต่ำเนี่ยก็ถือว่าน้องได้แล้วเข้าใจป่ะคะ เพราะว่าถ้าน้องผ่าน 500 น้องก็น่าจะผ่านเขาเรียกคนที่ผ่านโบนัส 1,000 เนี่ยก็คือต้องผ่าน 500 มาก่อนอ่ะดังนั้นง่ายๆเลยแล้วน้องดูนะ criteria เขาเป็นอะไร absence เมื่อกี้คือการเข้าทำงานแต่คราวนี้เป็น absence เห็นป่ะ ก็คือแค่เป็นตัวเลขที่สลับกันหรือลบกัน นึกออกป่ะ ไม่ยากเลย ดังนั้นเกณฑ์คืออะไรอ้าวแต่อย่างที่พี่บอกนะคะจริง ๆ แล้วน้องไม่จำเป็นต้องดู 1,000 ก็ได้ เพราะอะไร เพราะเกณฑ์เนี่ยน้องต้องมาอย่างน้อยคือ พูดง่ายๆเวลาเราทำนะ อย่าขี้เกียจนะคะ ให้เทียบปรับเกณฑ์ให้เหมือนกับ worker perform ข้างล่างเห็นป่ะ มันจะได้เทียบได้เร็วขึ้น ยอมเสียเวลาเขียนนิดนึง จะได้ไม่สับสนในชีวิต อ่ะมากกว่า 95 ใช่ป่ะ production target exceeds by at least 10%ดังนั้น production น้องต้องทำได้ เขาเรียกอะไรคะ ต้องเกินกว่าเป้าประมาณต้องทำได้อย่างน้อย 10%ก็คือมากกว่าหรือเท่ากับ 10%ถูกปะคะ อ่ะ ทีนี้ประเด็นคืออะไรอีก เขาบอกว่า แต่อย่าลืมนะ อันถัดมา reject reject ก็คืออะไรคะ ถ้าน้องจะวัดกันที่ product accepted ถ้า reject น้อยกว่า 5 นะคะก็คือ less than 5 ดังนั้น production น้องจะต้องมากกว่า 95 นั่นเอง แต่ในความจริงอย่างที่บอกค่ะ สิ่งที่เราใช้จริงๆ คืออันข้างล่างค่ะ เพราะว่า criteria ต่ำกว่า โอเคเนาะ อ่ะ งั้นมาเหมือนกันค่ะ ดังนั้นไอ้นี่แปลงก็คือ 90 นั่นเองเนาะ ไอ้นี่แปลงก็คือมากกว่าหรือเท่ากับ 0 ไอ้นี่คือต้องได้มากกว่า 92 เห็นปะไม่ยากเลย ที่เหลือเทียบแล้วค่ะ ว่าใครได้ไม่ได้ อ้าวดูสมิธก่อน สมิธได้ผ่านทุกตัวนะคะ ดูเฉพาะตรงนี้ค่ะ เด็กน้อย โอเคนะคะ ดูเฉพาะกล่องล่างค่ะ เทียบทุกตัว เห็นปะผ่านทุกตัวโจนส์ได้ไหมโจนส์ก็ผ่านทุกตัวเหมือนโจนส์ไม่ได้นะคะ ไปพลาดตัวอะไร 90 เพราะในนี้กำหนดไว้ว่าต้องมากกว่า 90 แต่นี้ 90 เป๊ะก็ไม่ได้อีกใช่ปะพาเทลได้ไหมพาเทลได้ทุกตัวเอาไปโอโวลูลูอะไรเนี่ยได้ทุกตัว ไอ้นี่ง่ายมากเพราะว่าต่ำกว่า 0 ดังนั้นข้อนี้ตอบเลยคะตอบ D dog เห็นปะไม่ยากเลยนะคะ ในความจริงพี่เชื่อว่าน้องทำได้เร็วกว่านี้ แต่สิ่งที่พี่พยายามไปช้าๆ คืออยากจะบอกว่าตัวเองข้อนี้ให้เรียนรู้ว่าน้องจะต้องเลือกข้อมูลที่เหมาะสมในการใช้ ดังนั้นจะสังเกตว่าข้างบนน่ะเป็นข้อมูลที่ไม่ได้ใช้เลยเห็นปะ เดี๋ยวพี่การนิดนึงนะ ข้อมูลที่น้องจะได้ใช้คือตรงนี้ค่ะ ยุบเอาไฮไลท์แล้วกันเนาะ ข้อมูลตรงนี้ต่างหากที่น้องจะได้ใช้ อันข้างบนเนี่ยน้องไม่ได้ใช้ เห็นปะคะ นี่แหละเขาเรียกว่า relevant selection คือเลือกข้อมูลที่จำเป็นเท่านั้นที่เอามาพิจารณา หรือคำนวณใน part ที่เป็น problem solving โอเคเนาะอ้าวไปต่อเลยค่ะ ไม่ยากเนาะ ดูโจทย์ประเภทถัดไป Problem solving finding procedures อันเนี้ยนะ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะเรียกว่า finding appropriate <coughs> procedure อะไรประมาณอย่างเงี้ยมันก็เหมือนเดิมค่ะ พูดง่ายๆคือไม่มีวิธีการตายตัว น้องก็คือต้องแบบใช้ความสามารถพลิกแพลงเอาเองว่าเออมันคงต้องประมาณนี้แหละที่เขาถามอ้าวมาดูตัวอย่างโจทย์ดีกว่า ง่ายกว่าเนาะจะได้เห็นภาพนะคะ ทีนี้เขาบอกว่า เฮ้ย what is the minimum สิ่งที่ต้องอ่านเนาะสิ่งแรกอะไรเป็น minimum range นะคะ เป็น range ที่ต่ำที่สุด in which ซึ่ง true temperature temperature ที่แท้จริงเนี่ยสามารถอยู่ในระยะนี้ได้นะระยะที่แคบที่สุดที่เป็นไปได้ เอ๊ะ ระยะอะไร อ้าว มาดูโจทย์ก็ได้ มาดูโจทย์กันนะคะ เขาบอกว่า three thermometers มี thermometer อยู่ 3 อันเนาะ are each accurate เขาบอกว่า เฮ้ย มี thermometer อยู่ 3 อัน แต่ละอันเนี่ย แม่นยำภายใน 2 degree above or below ดังนั้นแม่นคือบวก ลบ อุ้ย ป้าจะเขียนบวกลบ ลบได้ไหมเนี่ย แป๊บนึงนะคะ บวกลบ 2 ค่ะ เด็กน้อย ดังนั้นเนี่ย พูดง่ายๆก็คือบวกลบ 2 ก็คือถ้าเกิดว่าสมมติน้องจะวัดสมมุติวัดเป็น x อย่างเงี้ย น้องมีโอกาสบวกไป 2 หรือลบไป 2 ก็ได้นึกออกปะคะ ก็คือ range มันอยู่ที่เนี้ย ก็คือเป็นไปได้ตั้งแต่ลบ สมมุติถ้าเป็น0นะ ลบ 2 ยันบวก 2 โอเคนะคะ ทีนี้เขาบอกว่า the temperature they actually read พูดง่ายๆก็คือมีความ เสี่ยงบวกลบอยู่นะคะ ทีนี้เขาบอกว่าเทอร์โมมิเตอร์อันที่ 1 อ่านนะ อ่านที่ 7 องศา อันอ่าน 9 อันอ่าน 10รู้ยัง ทีนี้ข้อนี้จะเป็นสิ่งที่น้องจะต้องคิดค่ะ เขาถามว่า ในความเป็นจริง นะ ถามว่าอุณหภูมิจริง ๆ ที่วัดได้เนี่ยจากไอ้3เทอร์โมมิเตอร์ซึ่งอ่านไม่เท่ากันเลยนะ ถามว่า อุณหภูมิใดนะคะที่จริง ๆ แล้วเนี่ยสามารถอยู่ในrange ที่แคบที่สุดเนี่ยเท่าไหร่ได้ ข้อนี้ไม่ยากเลย วิธีการของน้องใช่ไหมคะ บางคนก็บวกลบคูณหาอะไรเงี้ย แต่เชื่อพี่ ถ้าน้องทำบ่อยน้องจะรู้ว่าการวาดรูปเป็นอะไรที่ช่วยได้มาก ถ้าเป็นพี่ก็คือ เออ น้องวาดเส้นจำนวนค่ะ ง่ายมากเลิก ยอมเสียเวลานิดนึงใช่ปะน้องก็รู้อยู่แล้ว อันแรกเนี่ย ถ้ามันอ่าน 7 มันเป็นไปได้ก็คือมันมาตั้งแต่ 5 ใช่ปะ6 7 ถูกปะฮะ เพราะว่าถ้ามันอ่านที่ 7 แสดงว่ามันลบไป 2 ก็คือ 5 เนาะ 5 6 7 8 9 10อุ้ย11 12 ถูกปะคะ เพราะว่าถ้าอ่าน9มันก็ไปได้ถึง 11 เนาะ แล้วก็ไปได้ถึง 7 ดังนั้นไม่ยากเลยอ้าววาดเส้นจำนวนค่ะ ทีนี้ประเด็นคืออย่างนี้น้อง ถ้าเราต้องการ minimum range อันที่ต่ำที่สุดคือ 7 เราไม่ต้องสนใจว่ามันจะลบไปเท่าไหร่ถึง 5 เพราะเราอยากได้ช่วงที่แคบที่สุด แคบที่สุด ดังนั้นเราสนใจแค่ตั้งแต่ 7 ไปยังอะไรคะ ไปถึง 9 พอ เพราะตรงนี้คืออะไร มันจะทำให้ range กว้างขึ้นไปอีก ถูกปะคะ ดังนั้น range ที่แคบที่สุด ตรงเนี้ยง่ายสุด สตาร์ทจาก 7 ถ้าที่เป็นไปได้ ถามว่าแล้วถ้าอ่าน 9 ล่ะ นะฮะ 9 ประเด็นคือไอ้9นะ เอา 9 ก่อน 9 เนี่ยอาจจะเป็นไปได้ตั้งแต่ทำไมคะ อาจจะยาวเลยนะ 9 เนี่ยเป็นไปได้ตั้งแต่ทำไมคะ ไปถึง 7 เนาะ แล้วก็ไปถึง 11 ถูกปะคะ โอเคเนาะ ในขณะที่อันถ้าอ่าน 10 อย่างที่บอก เราจะเอา range ที่แคบที่สุด เราก็ไม่ต้องสนใจอันที่ไปทางขวาใช่ปะเพราะเราอยากได้ range แคบๆ ดังนั้นก็เอาอันนี้พอ ถูกปะ มันก็ลบมา 2 ก็ได้ 8 อ้าว ง่ายไหมน้อง ทีนี้น้องก็เห็นแล้วสินะ ว่า range ที่แคบที่สุดของโจทย์ข้อนี้คือ8ถึง9ถูกต้องค่ะ ข้อนี้ตอบ8อุ้ย โทษค่ะ <coughs> ป้าตาลายค่ะ8ถึง9แต่ ป้าวาดรูป8ถึง10อ้าว ป้าวงให้ใหม่ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะที่เลิฟ โอเค ก็ต้องเป็นชุจุสีฟ้าเนาะ แป๊บนึงนะคะ อ่ะ8ถึง9เห็นป่ะที่มัน overlap กัน 3 อัน นี่คือช่วงที่แคบที่สุดที่เป็นไปได้ ที่ถ้าอยากจะได้ช่วงที่แคบสุดคืออยู่ตรงเนี้ยเป็นไปได้ โอเคเนาะ8ถึง9อุณหภูมิที่ 3 อันอ่านถูกแล้วแคบที่สุด โอเคนะ ไปค่ะ ง่ายเนาะ มาดูโจทย์อีกประเภทหนึ่งค่ะ อ้าวเขาเรียกว่า identify similarity ปกติโจทย์ประเภทนี้น้องอย่าเพิ่งตื่นเต้นตกใจกับแบบโจทย์ทำไมมันเยอะจังเนาะ มีทั้งกราฟ มีทั้งตาราง จริง ๆ มันไม่ได้ยากเลย สิ่งที่น้องจะต้องทำให้ได้ในโจทย์ประเภทนี้คือต้องรู้ว่าข้อมูลฝั่งที่เป็นสมมุติในกรณีข้อนี้เนาะ ข้อมูลที่เป็นกราฟกับข้อมูลที่เป็นตารางมีความสัมพันธ์กัน มีความสัมพันธ์กันแค่นั้นเอง ไม่ยากเลย ทีนี้น้องต้องระมัดระวังในการอ่านโจทย์ยกตัวอย่างเช่น ลองดูข้อนี้นะ เขาถามว่า which one of the following could be the opening hours ดังนั้นเห็นปะคะ เขาถามตัวที่โบโบอยู่ อยากรู้ว่าเวลาทำการเปิดและปิดของวันอะไร วันอังคารกับวัน Friday เนี่ยเขาเรียกอะไรวันศุกร์เนี่ย เป็นเท่าไหร่ โอเคเนาะ นี่ สิ่งที่เขาถามก็คือตรงนี้นะคะ จึงจึง จึงจึงเวลาปิดและเปิดแค่นั้นเองเนาะ Tuesday กับ Friday อ่ะทีนี้มาดูสิคะว่าเขาให้ข้อมูลอะไรเราบ้าง ข้อมูลที่เขาให้เราก็คือ เขาบอกว่า 1 Graham ดู ต้นประโยคเลยนะ Graham เนี่ย recorded the number of visitors นะคะ to his shop each day คือนั่งจดคนที่เข้ามาร้านเนี่ยในแต่ละวันนะทุกวันเลยเมื่ออาทิตย์ก่อน แล้ว present the result in the bar chart below อ้าวทีนี้น้องดูค่ะ สิ่งที่พี่บอกให้น้องระมัดระวังคือ หูตาไวค่ะ หน่วยค่ะ total number of customer per day ดังนั้นเนี่ยเขาวัดเป็นต่อวัน แล้วน้องก็จะเห็นมีเส้นบางๆ ใช่ป่ะ น้องจะเห็นมีเส้นอะไรหนึ่งสองสามสี่ห้าเห็นป่ะ มีเส้นขีดบางๆอยู่นะฮะ ดังนั้นเป็นสเกลไกลๆอยู่แล้วนะ ไม่ต้องสนใจว่าตัวเลขเป๊ะเท่าไหร่ ทีนี้มาดูต่อ เขาบอกว่า when he calculate the number of customer per hour ฮ่ารู้ยัง อันนี้คือความสัมพันธ์เมื่อกี้ per day แต่คราวนี้ per hour เขาเอาตัวเลขมาคำนวณต่อชั่วโมงค่ะนะ He found that he had the same number ค่ะ for five of the days ก็บอกว่า 5 วันเนี่ย ใน 7 วัน 5 วันเนี่ย จะเท่ากันเว้ย ถ้ามาหาเฉลี่ยต่อชั่วโมงนะ คือเอาจำนวนทั้งวันเนี่ย คนทั้งวันเอามาหารต่อชั่วโมงละ แต่ถ้าบอกว่าแต่ไอ้ Tuesday กับ Friday Tuesday กับ Friday ที่เขาให้เราหาเวลาปิดและเปิดเนี่ย มัน slightly higher ค่ะ อันนี้คือสิ่งที่น้องจะเป็น clue เป็น clue สิ่งที่เรียกว่าบอกใบ้ไว้น้องต้องแบบเนี้ยแหละ ส่วนนี้แหละที่ฉันจะต้องสนใจ นึกออกปะคะ อ่ะ อยากเอาสีอะไรเดียวสีส้ม ตรงนี้ โอเคนะคะ แล้วเขาก็ถึงถามว่า เฮ้ย แล้วเวลาเปิดของ Tuesday กับ Friday อ่ะควรจะเป็นเท่าไหร่ ดังนั้นข้อนี้มันไม่ยากเลยน้อง เขาบอกมาอยู่แล้วว่า 5 วันที่เหลือน่ะเฉลี่ยเท่ากัน ทีนี้น้องดูค่ะ เวลาง่ายๆเลยนะ น้องก็แค่ต้องรู้ว่าเวลาแต่ละวันเท่าไหร่ น้องถึงจะรู้ไอ้ตัวเฉลี่ยใช่ปะทีนี้น้องก็รู้8ถึง6 8โมงเช้าถึง4 6 p.m. ก็คือ6โมงเย็นเนาะ ก็เท่าไหร่น้องดูไม่ต้องสนใจ รู้แต่ว่ามันเท่าไหร่คะน้องนับนิ้วก็ได้นะ มัน 10 ชั่วโมงใช่ปะ สมมุติน้องอยากจะนับนิ้ว น้องจะเห็นว่าเนี่ยมัน 10 เท่ากันหมดเลย Monday Thursday แล้วก็ Saturday เห็นปะ10 ชั่วโมงคือมันพูดง่ายๆมันเปิดและปิดเท่ากัน แล้วน้องก็ดูนะ Monday ตัวเลขประมาณอยู่ที่ขีดที่ 4 ใช่ป่ะ ไอ้นี่อยู่ที่ 3 อันนี้อยู่ที่ประมาณ 5 เนาะอย่าไปเครียดนะคะ อันนี้ 4 4 4ไอ้นี่น่าจะ 2.5 มั้งโดยคร่าวๆ แล้วน้องก็รู้ว่าเมื่อกี้เราเห็นอะไร Monday ใช่ป่ะคะ Thursday แล้วก็ Saturday เห็นปะมันเท่ากันหมดเวลาเท่ากัน ดังนั้นน้องไม่ต้องสืบเลย น้องรู้อยู่แล้วว่าไอ้ Thursday เนี่ย ชั่วโมงก็ไม่ต้องสนใจ มันก็คือให้ 5 เนี่ยที่เท่ากัน แต่ประเด็นคืออย่างนี้ค่ะน้อง สมมุติน้องบอกว่าเฮ้ยจำนวนคนเนี่ยที่บอกว่าเราเห็นเป็นเลข 4 เราอาจจะให้หารลงตัวง่ายๆ เราบอกมันคือ 40 30 50 อย่างนี้ได้ไหมง่ายดีเว้ย อันนี้เป็น 25 ถูกปะคะ มันถึงจะคิดเลขง่าย อ้าวดังนั้นง่ายมากน้อง ตรงนี้พี่ทำให้ดูจริงๆน้องไม่ต้องคำนวณเลยนะคะ เพราะจริงๆเราไม่ได้ใช้ แต่พี่ทำให้น้องที่บ้านอ่ะ จะได้ไม่งงนะ เราจะได้ follow ไปพร้อมๆกัน น้องดูค่ะ ดังนั้นเนี่ยจำนวนคนที่เข้ามาแต่ละชั่วโมงก็จะอยู่ที่ 4 ถูกปะ4 4 ซึ่งเขาบอกว่ามันเท่ากัน แล้วอีกวันหนึ่งที่เหลืออยู่ก็คืออะไรคะ เหลือ Friday ค่ะ Friday ไม่ใช่ Friday เขาต้องการให้เราหารเนาะ ก็มีอะไรเอ่ย มีอันนี้ ไอเนี่ยมันก็ต้องเท่ากัน เพราะเขาบอกมาในโจทย์ว่าทุกอันน่ะ มันต้องเท่ากัน ก็คือ 4 4 4 ประมาณเนี้ย ถูกไหมโอเคเนาะ Sunday ด้วย แล้วน้องก็จะเห็นว่า Sunday เวลาทำการมันน้อยก็อย่าได้แคร์ค่ะ ประเด็นคือดังนั้นถามว่า เฮ้ย แล้ว Tuesday กับ Friday เนี่ย ในเมื่อเลขตั้งต้นเนี่ย มันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่น้องสังเกตค่ะ อ่ะ พี่ให้ดูนะ ถามว่า Tuesday ตัวเลขคือตรงนี้ แล้วก็อีกอันคืออะไรคะ Saturday อุ้ยปาวงผิดไม่ใช่ Saturday เนาะ อีกอันคือเดี๋ยวลบก่อนนะคะ อีกอันที่ค่อยหาคือ Friday โอเคเนาะ ตัวเลขน้องเห็นอย่างนี้แล้ว อ้าว น้องก็รู้เลยทันทีว่าถ้าเกิด Friday อันนี้ง่ายสุด ถ้า Friday นะ ป้าเปลี่ยนสีแล้วกันนะคะ จะได้ไม่งง อ่ะ ถ้า Friday น้องรู้ว่าไอเนี่ยคือ 40 ใช่ป่ะ ดังนั้นน้องรู้ทันที เขาบอกว่าไอ้2วันนี้มัน slightly higher ดังนั้นมันต้องมากกว่า 4 ใช่ป่ะ ดังนั้นตรงนี้แน่นอน ถ้าเกิด 40 หารอะไรเอ่ย แล้วมันจะต้องเขาเรียกอะไรอะ <coughs> มากกว่า 4 ดังนั้นตัวเลขข้างล่างเนี่ย มันจะต้องเขาเรียกอะไรอะน้อยกว่า 10 ถูกปะน้อยกว่า 10 โอเคเนาะ ดังนั้นเพราะถ้าน้องได้ 10 ชั่วโมงพอดีเป๊ะเนี่ย ตัวเลขน้องจะ 4 เท่ากัน ดังนั้นไม่ได้จำนวนชั่วโมงต้องน้อยกว่า โอเคนะ ตรงเนี้ยแน่ๆ ต้องน้อยกว่า 10 เห็นป่ะ ไม่ยากเหมือนกันเลยค่ะ ตรงนี้ถ้าเราประมาณการที่ประมาณ 30 30 หารอะไรเอ่ยอันเนี้ยมันก็ต้องน้อยกว่า 7.5 ชั่วโมง ไอ้นี่คือชั่วโมงละ ง่ายเลยทีนี้ตัดค่ะ ถูกไหม เพราะว่าโจทย์บอกว่า Tuesday กับ Friday slightly higher ดังนั้นจำนวนชั่วโมงต้อง slightly lower นั่นเอง ดังนั้นแน่นอนตัดเลยเนาะ อันนี้ผิดค่ะ น้องดูง่ายมากเพราะอะไร เรารู้อยู่แล้ว8โมงถึง6โมงเย็นคือ 10 ชั่วโมง แต่ถ้า6โมงครึ่งก็เกินถูกปะอันนี้มากกว่า 10 อันไหนอีก ไอ้นี่ 10 พอดีเป๊ะ เพราะเหมือนในโจทย์ 10 เป๊ะ ถูกปะคะ ไอ้นี่มากกว่า 10 ง่ายละไอ้นี่คือ Friday เลิก ทีนี้มาดู Tuesday ตัวเลขมันมีจุดไง 7.5 เราเก็บไว้ก่อน ตอนนี้เราเหลืออยู่ 2 ข้อใช่ป่ะคะ B boy กับ E egg อ้าว แน่นอน มันต้องถ้าเป็นอันนี้คือ 7.5 พอดีไม่ได้ เราอยากได้น้อยกว่า 7.5 ดังนั้น E egg เป็นคำตอบ เห็นปะ10โมงถึง7 10โมงถึง5โมงเย็น7ชั่วโมง ข้อนี้ตอบ E egg ดังนั้นจริงๆ math ง่ายมาก เพียงแต่ว่าน้องต้องรู้ความสัมพันธ์นะคะระหว่างตารางกับเขาเรียกอะไรคะกราฟแท่งอันนี้เขาเรียกโจทย์ประเภท identifying similarity โอเคเนาะอ้าวมาดูโจทย์ประเภทถัดไปอ้าวก่อนที่จะไปดูโจทย์ประเภทถัดไปนิดนึงนะคะ พี่กำลังจะบอกน้องว่า อย่าไปกังวลนะคะอ๋อจริงๆ อันนี้ไม่ใช่โจทย์ประเภทถัดไปแล้ว อันนี้คือแบบน่าจะเป็นข้อสุดท้ายนะ แต่ไม่ต้องกังวลค่ะ สิ่งที่พี่จะสรุปก็คือในวันนี้ problem solving สำหรับน้องพี่มองว่าแบบคือแบบน้องทำได้อะเพียงแต่น้องจะต้องแข่งกับเวลาแค่นั้นเอง แข่งกับเวลาแล้วก็ต้องอ่านภาษาอังกฤษให้ค่อนข้างระมัดระวัง เพราะน้องบางคนรีบพอรีบมากเนี่ยน้องก็แปลแทนที่จะง่ายก็แปลมั่วเข้าใจป่ะแบบรีบไงข้าม keyword เล็กๆ น้อยๆ ไป ก็อาจจะพลาดได้อย่างเสียดาย แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยแบบค่อยๆ ฝึกไปนะคะ แล้วก็ในช่วงท้ายๆค่อยจับเวลา เราต้องทำให้แบบบางครั้งแบบบางข้อต้อง slow but sure อย่างนี้เนาะอ่ะทีนี้มาดูถามว่า problem solving เขาวัดอะไรกัน โดยสรุปคร่าวๆ ประเภทโจทย์เมื่อกี้ก็เป็นแค่รีวิวให้ดูเนาะ แต่ว่าวัดเขาไม่มีอะไรเลยเคิร์ไม่ยากนะคะ วัดเรื่องจำนวนนะคะ วัดว่าแบบน้องสามารถบวกลบคูณหารได้ไหม numerical operation ง่ายๆ เลยเขาไม่มีถอด root นะคะ น้องไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้อง integrate ไม่มีนะจ๊ะ ในขณะที่วัดอะไรอีกก็อาจจะวัดเช่นนะคะ quantities ก็คือแบบเอ้ยน้องแปลงหน่วยเป็นไหม1กิโลเมตรเท่ากับ1,000เมตร อะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง easy baby พี่คิดว่าน้องทุกคนรู้อยู่แล้ว มีอะไรอีก จะมีเช่น space and spatial reasoning spatial reasoning เป็นอันที่แบบในโจทย์ตัวอย่างมาให้ไม่มี เพราะอะไร เพราะมันเหมือนเดิมค่ะ คือการหมุนรูป พวกหมุนลูกเต๋านึกออกปะคะ หมุนลูกเต๋า หมุนภาพ มองซ้ายทีขวาทีพับกล่องอย่างเงี้ย ดังนั้นก็ไม่ยากอะไรนะคะ พวกนี้ก็พับกล่อง ลูกเต๋าอะไรเงี้ยนะ ซึ่งน้องต้องแบบน่าจะมีความสามารถในการ imagine ในหัวได้นะคะ แต่ถ้าทำไม่ได้เดี๋ยวเรามาเรียนเทคนิคเอาไว้ในคลาสกันละกันนะคะ มีอะไรอีกบ้างแน่นอน skill บ้านๆที่เขาวัดใน problem solving ก็แค่ tables and graphs ซึ่งน้องก็เจอไปแล้ว โอเคนะคะ ดังนั้น problem solving ก็มีประมาณนี้ พี่เชื่อว่าน้องดูตัวอย่างโจทย์แล้วจะรู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่ยากนี่หว่า อะไรอย่างนี้นะคะ มันไม่ยากจริงๆค่ะ แต่มันต้องมีเทคนิคในการทำเร็ว แล้วก็มีการทบทวนเขาเรียกอะไรคะ skill บางอย่างนะคะ แล้วก็มี trick มีอะไรอย่างนี้ ถ้าใครสนใจก็ลงคอร์ส BMAT Aptitude and Skills ของเรานะคะสำหรับคอร์ส New Self ระบบใหม่นะคะ ก็เพียง 7,500 บาท ทีนี้อย่างที่พี่บอกค่ะ คืออย่างนี้ BMAT นะคะที่เมื่อกี้ให้รีวิวก็จะเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้ม แต่ในความเป็นจริง มันก็จะมีข้อสอบอีกเช่นแบบลูกตงลูกเต๋าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เทคนิคการทำนะคะ ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมนะคะ สอบถามได้ที่ InterPass ค่ะ แล้วเรามาเจอกันในไลฟ์คราวหน้านะคะ Love you ค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย อย่าลืมนะคราวหน้าติดตาม Critical Thinking ค่ะ